สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ จะพามาชมขั้นตอนและวิธีการคัดสายพันธุ์ข้าวพันธุ์ของลุงตี๋นะครับ คือที่ผ่านมาที่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สั่งข้าวพันธุ์จากลุงตี๋ไปอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง เป็นบางรายนะครับ ลุงตี๋ก็เลยตัดสินใจลงมาทำเองนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ คือเราเห็นข้าวของเราตั้งแต่เล็กแล้วก็ตอนเก็บเกี่ยวเราต้องคัดยังไงนะครับ ของลุงตี๋จะคัด 4 รอบนะครับ สิ่งเจือปน ตั้งแต่ข้าวเล็กจนก่อนเก็บเกี่ยว 3 วันนะครับ เราก็จะคัดสิ่งเจือปนออกทั้งหมดเลย แล้วก็ข้าวแปลงที่เราจะมาทำสายพันธุ์นะครับ เป็นโรคเชื้อราทุกโรคนะครับ ที่เป็นโรคติดมากับพันธุ์ข้าวเราไม่เอาเลยนะครับ เราจะเอาข้าวที่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวความสุกในฟาร์มที่พอดีนะครับ ไม่แก่จนเกินไป แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ จะทำให้ข้าวเราเวลาแช่จะไม่มีเมล็ดที่ยังคงสภาพเดิมนะครับ เมล็ดไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วเราเกี่ยวเสร็จเราก็จะมาตากนะครับ เป็นเวลาตากไว้ 2 วันนะครับ ตากวันนี้พรุ่งนี้เราเก็บนะครับ ตากไว้ 2 วันเลย แล้วก็เราก็จะพักตัวไว้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ แล้วเราก็จะมาทำการเป่าเอาสิ่งเจือปนออกนะครับ อย่างพวกขี้ลีบข้าวครึ่งเม็ดเราก็จะเอาออกนะครับ แล้วเราก็จะบรรจุกระสอบนะครับ ลงในกระสอบให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ น้ำหนักที่เราชั่งนะครับ ก็คือเราต้องชั่งให้ได้ตามน้ำหนักเรานะครับ คือ 2 ถังครึ่งนะครับ 2 ถังครึ่งของข้าวเปลือกก็คือนะครับ จำนวน 2 ถังครึ่งก็คือ 25 กิโลนะครับ เราจะชั่งแบบไม่ขาดเลยนะครับ เนี่ย แล้วก่อนที่จะถึงมือพี่น้องเกษตรกร เราก็จะเพาะให้งอกดีก่อน เราถึงจะส่งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมั่นใจได้เลยครับ ข้าวพันธุ์ที่รับจากลุงตี๋ไปนะครับ จะงอกทุกเม็ดนะครับ แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีสิ่งเจือปนเลยนะครับ น้ำหนักเต็มเป๊ะทุกกระสอบนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆ จากลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปดีๆ จากลุงตี๋ตะวันแดงครับ ขอบคุณครับ